สวัสดียามเช้าครับผม เช้ามาแล้วก็มาอยู่กับทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม ห้าต้น ที่ลงตะเข่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนมูซังคิงนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ นี่เราก็ไปดูต้นทุเรียนครับผม อันนี้ก็สั่งซื้อมาใหม่ สั่งไปห้าต้น ได้มาสามต้น เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม สามต้น สั่งไปห้าต้น พวกส่งมาแค่สามต้น <laughs> แล้วให้มาต้นกระติ๊บเดียว <laughs> ต้นเล็กมาก อันนี้เราก็มาดูมูซังคิงนะครับ อันนี้ทนมากๆครับ เพราะว่าฉีดยาทางใบนะครับผม ใบก็เลยไหม้ครับ ใบไหม้ ทนมากครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดแล้วครับ แตกยอดเนี่ยครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ อันนี้แตกยอดนะครับผม แตกยอด กำลังแตกยอดมานะครับผม ครับ เนี่ยครับ แตกยอดมาแล้วนะครับ ก็ได้สองเดือนพอดี อันนี้ก็มีอีกหนึ่งต้นครับ อีกหนึ่งต้นครับเป็นมังคุดครับ นี่เพาะจากเมล็ดนะครับ ที่แช่ปุ๋ยหมัก พอดีเขาเล็ดลอดมา ก็เลยมาเป็นต้นได้นะครับผม นี่ครับ มังคุด อันนี้เราก็มาเพาะเงาะ เนี่ยครับ เงาะ เงาะกำลังแตกแล้วครับ แตกออกมาแล้วนะครับ เงาะ ไม่รู้ว่าเงาะสีทองหรือเงาะโรงเรียนนะครับ ก็แตก ใกล้จะแตกยอดแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ แตก แตกยอดครับ ต้นทุเรียนมูซังคิงนะครับ ปลูกแล้วทนทานมาก <laughs> ตากล้องฉีดยาจนใบไหม้ แล้วก็เร่งมากจัดนะครับผม เร่งเพื่อให้มันออกยอดไวๆ มันก็เลยใบไหม้แบบนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ได้สองเดือน ก็แตกยอดแล้วครับผม นี่ครับ ทุเรียน มูซังคิงครับผม อันนี้เราก็ไปได้ ต้นกล้วยที่หน้าศาลากลางครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทหกต้นนะครับหกต้น หนึ่งร้อยบาท กล้วยหอมทองนะครับผม นี่ครับหกต้น <laughs> ครับ ค่อยๆปลูกกันไปนะครับ ก็ดู ต้นไม้ไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะครับผม คอยติดตามชมต่อไปนะครับ